อำเภอเกาะช้างจัดงานเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวามหาราช เมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อำเภอเกาะช้างได้กำหนดจัดงานเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวามหาราชขึ้น เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ ณ ศาลาอเนกประสงค์ เทศบาลตำบลเกาะช้าง โดยมีนายศักดิ์ประเสริฐเจริญประสิทธิ์นายอำเภอเกาะช้าง เป็นประธานในพิธี ในงานนี้ได้มีข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ ลูกจ้างในสังกัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พนักงานส่วนท้องถิ่น ลูกจ้างในสังกัด พ่อค้า แม่ค้า ประชาชน ลูกเสือชาวบ้าน กลุ่มพลังมวลชนทุกหมู่เหล่า นักเรียน นิสิต นักศึกษา กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบล องค์กรชุมชนอำเภอเกาะช้าง ผู้ประกอบการโรงแรมรีสอร์ท ร่วมงานรัฐพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง และคับคั่ง แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อท่าน ในการนี้ นายศักดิ์ประเสริฐเจริญประสิทธิ์ นายอำเภอเกาะช้าง ยังได้นำผู้ร่วมงานกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณ และร้องเพลงพ่อแห่งแผ่นดิน เพลงสรรเสริญพระบารมีร่วมกัน
ข้าพเจ้า นายศักดิ์ประเสริฐเจริญประสิทธิ์ ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะประพฤติปฏิบัติตน
จะประพฤติปฏิบัติตน
เป็นข้าราชการที่ดี
เป็นข้าราชการที่ดี
และเจริญรอยตาม
และเจริญรอยตาม
เบื้องพระยุคลบาท
เบื้องพระยุคลบาท
มุ่งมั่นแน่วแน่
มุ่งมั่นแน่วแน่
แก้ไขปัญหาของชาติ
แก้ไขปัญหาของชาติ
และของประชาชน
และของประชาชน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์
สร้างสรรค์คุณประโยชน์
แก่แผ่นดิน
แก่แผ่นดิน
และดำเนินชีวิต
และดำเนินชีวิต
โดยยึดมั่นในหลักธรรม
โดยยึดมั่นในหลักธรรม
คำสอนแห่งศาสนา
คำสอนแห่งศาสนา
และความถูกต้อง
และความถูกต้อง
ตลอดไป
ตลอดไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
บุญของแผ่นดินไทย ขอ
จากนั้นนายอำเภอเกาะช้างได้กล่าวทักทาย และกล่าวขอบคุณประชาชนที่มาร่วมงานว่า
นะครับ ผมอยากจะวิงวอนพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับที่ได้ยินเสียงนี้ สักสามประการ นะครับประการที่หนึ่งนะครับขอให้เรา จง รักเคารพยึดมั่นเป็นหลักชัยของเราก็คือสถาบันชาติ ประการที่สอง สถาบันของศาสนาไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรที่อยู่ในเมืองไทย ประการที่สามสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็ขอวิงวอนว่า หากผู้ใด นะครับจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติก็แล้วแต่ มาพูดมาทำหรือคิดที่จะทำท่านไม่ต้องตัดสินใจครับท่านทำไปเลยเพื่อที่จะปกป้องสถาบันสามสถาบันของเราให้อยู่รอด สำหรับพี่น้องชาวเกาะช้างผมก็จะขอวิงวอนขอเช่นเดียวกันครับสักสามประการ ประการที่หนึ่งท่านช่วยเผยแพร่ด้วยว่า ในเดือนนี้เราเป็นเดือนแห่งเป็นมงคลพวกเราชาวเกาะช้างตกลงร่วมกันว่าเราจะทำเพื่อถวายในหลวงเราสักอย่างหนึ่ง ก็คือเรื่องปัญหาขยะ ซึ่งจะขอท่านในสามประการประการที่หนึ่งท่านช่วยเผยแพร่ด้วยว่า ใครมีหน้าที่ทำขยะคนนั้นต้องมีหน้าที่รับผิดชอบในการที่กำจัดขยะด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราไปทิ้งบนฝั่งนั้น ก็ไม่ต้องไปโต้ตอบ ใครทั้งสิ้นเพราะว่าอาจจะไม่ถูกต้องแต่เราเป็นการทำชั่วคราวข้อที่หนึ่งผมขอท่านว่าใครทำใครรับผิดชอบข้อที่สองถึงเวลาแล้วครับที่พี่น้องชาวเกาะช้างจะต้องลดขยะให้ได้ เนื่องจากว่าขยะเราเนี่ยนอกจากพวกเราเองแล้วยังมีชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวจำนวนมากเราไม่มีที่ทิ้งเราไม่มีที่ที่จะทำให้เกิดมลพิษบนเกาะช้างกำจัดได้ในขณะนี้มีทางเดียวคือต้องลดแล้วถึงเวลาแล้ว ก็ลดอย่างไรโดยการแยกขยะก็คือขยะเปียกขยะแห้งและขยะพิษและผมทราบว่าในปีนี้เองในเรื่องขยะพิษเนี่ยมีการรณรงค์กันมากมายนะครับหลอดไฟอะไรต่างที่จะใช้นี่เป็นประการที่สองในเรื่องของการถึงเวลาที่เราจะต้องลดขยะแล้วและประการที่สาม ขอให้พวกเราช่วยเผยแพร่ไปว่า เรื่องขยะปัญหาขยะนั้นเป็นหน้าที่ของทุกคนนะครับอย่าโยนไปให้ทางท้องถิ่นหรือเจ้าหน้าที่รัฐฝ่ายเดียว ของทุกคนของทุกองค์กร ก็จะขอวิงวอนท่านทั้งสามอย่างนี้สำหรับชาวเกาะช้างในช่วงเดือนนี้และช่วงต่อไปนี้และขอให้ทุกท่านที่จงรักภักดีจงประสบแต่ความสุขเจริญความเจริญคิดอะไรสมความปรารถนาในวันนี้มีกิจก หลายอย่างท่านทำเลยครับอะไรที่คิดว่าทำให้ชาติเราเพื่อสถาบันเราทั้งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงของเราที่เคารพเป็นอย่างสูงทั่วประเทศทำกันยิ่งใหญ่มากก็ขอให้พวกเราชักชวนทุกคนได้ทำบุญในวันนี้ในกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นซึ่งขอสรุปไปแล้วบอกไปแล้วเช่นการปลูกป่า ที่นาในการปลูกป่า ที่ จุดชมวิวไก่แร่การปลูกป่าที่ชายหาดบ้านบางเล่าเป็นต้นและอื่นๆหลายอย่างก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่มาร่วมพิธีในวันนี้ขอขอบคุณ
แสดงของ นักเรียนโรงเรียนวัดมหาพุทธเจ้าช้างนะครับ เมื่อเวลาสิบเก้านาฬิกานะครับ ห้านาทีท่านประธานจะทำพิธีจุดเทียนชัยนะครับก็ขอแล้วก็มีพิธีการมอบ รางวัล